อยู่แค่คอนค่ะ แต่ว่าไปแล่ในเรื่องของยาเสพติดกันมั่งค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ได้มีการ Kick off จับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญค่ะ มีผู้ต้องหา2คนค่ะ แล้วก็ของกลางเป็นยาบา
อืม
10,000 เม็ดพร้อมกับอาวุธปืนค่ะ ก็เตรียมตรวจสารเสพติดข้าราชการทุกคนเลยค่ะ อันนี้หนึ่งปัญหาที่เราก็จับตามองกันอยู่ในช่วงนี้แหละค่ะน้องซีโบ
ใช่ค่ะ
โดยนายอภินันท์เพือกพองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะท่านก็ได้มีการแถลงข่าวจับกุมโดยชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็อำเภอพรหมคีรีค่ะรวมกับตำรวจนะคะได้มีการจับกุมผู้ต้องหาเป็นซ่องสามีภรรยาเนี่ยค่ะก็คือนายโนอันนี้นามสมมุตินะแล้วก็นางสาวรัตนานามสมมุติเช่นเดียวกันข้องกลางมาที่เราเห็นแรกแต่เดียวค่ะยาบา5
ค่ะ
มัดนั่นมีทางเพ10,000
อืม
เม็ดค่ะแล้วก็ยังมีอาวุธปืนพกสั้น9 มม 1 กระบอกค่ะกระสุนปืนขนาด9 มมจำนวน62 นัดมีตัง 26,140 บาทโทรศัพท์มือถือ1เครื่องรถยนต์1คันก็เผื่อจะไปตรวจสอบนะโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ที่5ค่ะตำบลพรหมโลกอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
จากการสอบถามผู้ต้องหาผู้ชายค่ะพี่ออมค่ะก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ว่ารับจ้างส่งยาเฉยๆทางเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อห้ามมียาเสพติดประเภทหนึ่งเม็ดเอมเฟตามีนนะคะหรือว่ายาบ้าที่เราเรียกกันนี่แหละเอาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและก็พยายามจำหน่ายนอกจากนี้ยังมีข้อห้าเรื่องราวของอาวุธพกปืนสั้นขนาด9
ค่ะ
มมไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตด้านของเมียค่ะภรรยาก็มีการแจ้งข้อห้าเดียวกันนั่นก็คือข้อ5ยาเสพติดประเภทหนึ่งเม็ดเอมเฟตามีนยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและก็พยายามจำหน่ายค่ะเรื่องนี้ฐานผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะฐานก็ยังบอกเพิ่มเติมว่าข้อเราเนี่ยมีมาตรการอย่างจริงจังในการป้องกันและก็ปราบปรามบำบัดรักษาและก็ยึดทรัพย์ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยในส่วนของผู้ที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชอันเนื่องมาจากการเสพยาเสพติดค่ะจะต้องส่งบำบัดรักษาในโรงพยาบาลและก็อาจจะใช้กองรอยอโซ่อีกหนึ่งสถานที่เป็นสถานที่ดูแลบำบัดรักษาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะคะการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีการตรวจสารเสพติดของข้าราชการทั้งหมดเลยไม่เว้นแม้แต่พอเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะจะมีการซุ่มตรวจปัสสาวะเพื่อไม่ให้มีการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยเด็ดขาดที่ต้องบอกว่าที่โคนเนี่ยปลดผู้ใหญ่กันหลายรายเลยนะพี่อิงออม
ใช่ไหมอันนี้คือไม่มีการยกเว้นผู้ว่ายังโดนเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยากให้ถูกจังหวัดเนี่ยมีการเข้มงวดในเรื่องของยาเสพติดพันนี้นะคะเพราะว่าพอตัดเรื่องยาเสพติดไปได้ก็ลดปัญหาอาชญากรรมอื่นๆไปได้อีกเยอะเลยค่ะน้องซีโบ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ